17 เมษายน 2567 68 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ หลังจากที่เราทำการทดลองในการให้น้ำทุเรียนที่กำลังออกดอกบาน และกำลังจะเป็นหางแย้ให้กับทุเรียนต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองออกดอก อายุ 5 ปีนะครับ ออกดอกปีนี้เป็นปีแรก แล้วเราก็ทำการทดลองให้เขาเลี้ยงดอกดู โดยไม่มีการหยุดน้ำและมีการให้น้ำในช่วงดอกเขาบานเป็นหางแย้มันเกิดอะไรขึ้น เช้าวันนี้ มาดูใกล้ๆเลยครับนี่ครับ สภาพของหางแย้ทุเรียนต้นนี้ที่กำลังเป็นหางแย้เมื่อวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมา ปรากฏว่าวันที่ 14 นั้นฝนตก วันที่ 15 เราก็ไม่ได้ให้น้ำแต่ว่าเราให้น้ำเมื่อวานคือวันที่ 16 เราก็ยังคงให้น้ำเป็นปกติ เช้าวันนี้คือวันที่ 17นี่ปรากฏว่าหางแย้เขาร่วงมาทั้งหมดเลยนะครับ นั่นบ่งบอกถึง สภาพของการที่หางแย้เขาร่วงนั้นเกิดจากน้ำเกิน อันนี้ชัดเจนแล้วสำหรับการทดลองของเราในครั้งนี้ เหตุใดเราจึงทำการทดลองให้น้ำในขณะที่ต้นกำลังเป็นหางแย้ ก็เป็นเพราะว่าเราต้องการที่จะได้คำตอบด้วยตัวของเราเอง แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือต้นนี้เราไม่หวังที่จะเอาดอกในปีนี้อยู่แล้ว เนื่องจากว่าเขาออกดอกมาล่าช้าเกินไป สมมติว่าดอกชุดนี้เขาไม่ร่วงไม่หล่นเขาก็จะพัฒนาไปอีก4 เดือนข้างหน้าถึงจะสุก เพราะนั้น4 เดือนข้างหน้าเขาจะสุกก็จะเป็นเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเขาจะไปสุกในเดือนสิงหา ซึ่งเดือนสิงหานั้นที่จังหวัดบึงกาฬตำบลหอคำแห่งนี้จะเป็นช่วงที่ฝนตกทุกวัน คือเดือนกรกฎาและสิงหาเป็นเดือนที่ฝนตกทุกวัน มันเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าเราปล่อยทุเรียนชุดนี้ไว้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือทำให้ทุเรียนสุกช้า รสชาติก็ไม่โอเค เนื่องจากว่าสภาพน้ำเยอะจนเกินไปนั่นเอง ทีนี้วิธีการแก้ไขสำหรับต้นทุเรียนต้นนี้ของเราที่เราได้บทเรียนมาในรุ่นพี่นั้น เราก็จะดำเนินการ ส่งเสริมเขาเต็มที่ไปเลยเพื่อที่จะให้เขาไปออกดอกในเดือนธันวาคม ถ้าหากว่าต้นทุเรียนเหล่านี้เขาออกดอกในเดือนธันวาคม เขาก็จะไปสุกในเดือนมิถุนายน หรือเดือนพฤษภา ซึ่งเดือนพฤษภาและเดือนมิถุนานั้น เป็นเดือนที่มี ฝนไม่เยอะ รสชาติจะโอเคมาก อย่างเช่นทุเรียนที่ภาคตะวันออกเขาก็จะสุกในเดือนเมษายน ถ้าบึงกาฬนี่ถ้าปล่อยไปตามธรรมชาตินี่ก็จะไปสุกประมาณเดือนพฤษภาและมิถุนาซึ่งสุกช่วงนั้นถือว่าตอบโจทย์ยังคงโอเคอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ นำสาระที่เราทำการทดลองมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่าการที่ทุเรียนเป็นหางแย้ นั้นถ้าหากว่าเราให้น้ำเกินนั้นร่วงแน่นอน โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ